สวัสดีค่ะณขนาดนี้นะคะ เรากำลังอยู่ที่โครงการเศรษฐศิริสายไหมนะคะ เรามาดูบ้านกันนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์หนึ่งแปดแปดนะคะ ไซส์เล็กนะคะ เข้ามาก็เจอโซฟานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ทานข้าว แล้วก็มีครัวนะคะ ครัว ราคาไม่แรงไม่แพงมากนะคะ สิบล้านต้นนะคะ สิบล้านต้นนะ เริ่มต้นที่ สิบล้านต้นๆเลย นี่ก็จะมีครัวไทยนะคะ ครัวไทย ซักล้างนะคะ ล้างจาน มีครัวไทยอยู่นะตรงนี้เลยนะคะ บ้านสวยมากนะคะ เศรษฐศิริ อ่า แล้วเราก็มาดูขึ้นไปด้านบนกันนะ โอ้ย โถงทางเดินกว้างนะคะ มี step ลงห้องน้ำด้วยนะคะ ดู step step แรก แล้วก็ step ที่สองลงห้องน้ำนะคะ อยู่บ้านหลังนี้น่าจะรวยมากนะ ดูจากฮวงจุ้ยนะ ดูจากฮวงจุ้ยนะ รวยมากนะ อ๋อ นี่ก็ขึ้นไปด้านบนนะคะ ขึ้นมาที่ด้านบน บันไดสวยค่ะ ติดวอลเปเปอร์มาสวยแต่วอลเปเปอร์น่าจะไม่แถมนะ ราคา สิบ ล้านต้นนะคะ เนี่ย สิบ ล้านต้นถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ถ้าใครมองบ้านไว้นะคะ เดือนพฤษภานี้ ฟรีโอนนะคะ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดาวน์ มีห้องห้องน้ำตรงนี้เป็นห้อง ห้องเล็กๆที่ใช้ทำ อ่า ทำงานนะคะ ทำงานได้ที่ตรงนี้เลย ถามว่าดีไซน์ที่นี่โอเคนะคะ สวย modern อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก อ่า ห้องนอนเล็ก สวยมากเลยนะคะ สวยมาก อ่า นี่ เตียงนี่ห้อง master room โอ้ย มี closet นะคะ walk in closet ไม่มี แต่ว่ามีตัวตู้เสื้อผ้าไว้ให้ อ๋อ นะคะ แล้วก็โห ชักโครกเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ ก็สิบกว่าล้านนะคะ เริ่มต้นที่ สิบ ล้านประมาณ สิบสาม ล้านนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เรามาดู สวยมากเลยค่ะ สวยมาก